ครบสามวันแล้วจำกันได้ไหมครั้งที่แล้วสอนทำหัวไชเท้าดองไป ครบสามวันละเดี๋ยวว่าจะชิมกันวันนี้แต่ว่าถ้าชิมแม่งแค่ แค่แม่งอ่ะก็เบเบพื้นๆเดี๋ยววันนี้เราจะทำ ไก่ด้วยดีกว่าเดี๋ยวนี้จะทำไก่แบบบอนชอนเลยกินคู่อันนี้เริ่มต้นจากหมักไก่ก่อน ขั้นแรก ไก่นี่นะเราหมักด้วยผงกระเทียมนี่ผงกระเทียมมีอยู่ ใส่ไปเลย พริกไทยป่น เกลือ แล้วก็คลุกเลย เริ่มเข้ากันดีก็ นี่ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วระหว่าง รอแม่ง หมัก ก็เดี๋ยวทำน้ำซอสกันน้ำซอสส่วนผสมโคตรง่าย ไปรู้มาแล้ว แต่จริงๆอ่ะมันมีหลายสูตรมากนะแต่ว่า อยากกินสูตรนี้เรื่องของกูเลย สูตรนี้มีน้ำมันงา ซอสมะเขือเทศ น้ำผึ้ง แล้วก็โคชูจังเริ่มร้อนแล้ว ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป มะเขือเทศมาแล้วก็ใส่น้ำมันงา เสร็จแล้วพระเอกของเรามา หาซื้อยากนักใช่ไหมล่อแม่งขวดใหญ่แหละ ใส่ไม่อั้นใครที่ซื้อไม่ทันอย่าอิจฉา ใส่แม่งไปเลย ว้าวเอาง่ายใส่กระเทียม เสร็จแล้วใส่น้ำผึ้ง อ่าประมาณนี้ หน้าตาอาจจะยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่เดี๋ยว ทอดไก่แล้วเดี๋ยวเราไก่มาคลุกกับมันต่อไปทอดไก่อันนี้พักไว้ระหว่างรอมันเดือดเราก็เอาไก่มาชุบแป้งบางๆอันนี้ใช้แบบ original เลยโกกิ อันนี้ไก่เราก็หมักไว้แล้วครึ่งชั่วโมงนี่ เราก็เอาไก่มาลงทอด มาบ เออ เหมือนเป็นเด็กอ่ะเหมือนได้เล่นนะสนุกอ่ะ จริงๆไอ้ที่ที่ชอบทำอาหารเพราะแม่งเหมือนเล่นแม่งได้เล่นนี่แหละ โอ้ยังยิงกูมาไอสัตว์เอายัง พร้อมยังพร้อมกระเด็นยังหนึ่งสองสามไป เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย ว้าวเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย ดูสีด้วย โหอยากให้เห็นแล้วอยากให้ได้กลิ่นมากเจ็ดเข้โคตรดี ดู โชว์นิดนึงได้ที่แล้วเหลืองแล้ว ก็ยกขึ้นพัก ซับน้ำมันหน่อย เชี่ยเป็นไง เป็นไง โอ้ยเฮ้ยเอ้ย เค เอฟ ซี เรียกกูพ่อเลยเนี่ย ป้าต้อยรังสิตก็ว่าป้าต้อยเหอะ ไปเจอลุงแพนไปรู้เรื่องโอ้โหเฮีย โอ้ย มือเนี่ยกูจะเกรงทำไมเนี่ย ลุ้นไง อ่ะวางไว้เนี่ย เชี่ย ดูแค่นี้ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็น่าแดกชิบหายแล้ว มาลุยต่อเดี๋ยวมา featuring กันแล้วก็เราก็เอาซอสเมื่อกี้ ที่เราผัดไว้ลงกระทะอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ เมื่อกี้นะลงไปใส่กระทะเลย อ่าให้ดูเต็มๆโอ้โห น่ากินชิบหาย โอ้ยดูดิ เฮีย เชี่ยเสร็จปิดไฟ นี่เด้ต้องงี้ หาเรื่องชิบหายจะทำแค่หัวไชเท้า เชี่ยหน้าแดกหน้าแดกแบบหน้าแดกเฮี้ยเฮี้ยบอกเลยโรย เนงินิดนึง ไม่ต้องเยอะ นี่ โอ้ยแดงตัดเขียววรรณสี ครบ แปดสิบยี่สิบนี่ เกาหลีขึ้นมาทันทีเจองาเข้าไป ว้าวเป็นไงเรียบร้อย นี่ แล้วก็มีนี่กิมจิ ส่วนพระเอกของเรา จริงๆมึงคือพระรองแหละไอสัตว์แต่ว่ากูทำมึงก่อนมึงเลยเป็นพระเอก ดูความครบชุด ขาดอะไรไปอย่างวะนี่ แหว แม่มาเดี๋ยวลองแดกให้ดูว่าแม่งกินได้จริงเปล่า เชียดูดิ ดูดิ ดูดิ หน้าแดกกับบอลชอนอีก อื้อหือชิบหาย อื้อหืออ่ะ หัวเท้า เนี่ย อื้อหือ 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 อีกนิดนึง กันเหนียว อืมอีกนิดนึงอ่ะ น่าอร่อยไม่หรอก อือหือ อือหือ ไอ้เหี้ย โอ้ย ดี อือหือ ยกเลย อือหืออีกทีไว้ ภูมิใจว่ะ ไปละแยก